YimYamFamily
นมแพะมันเหลืออยู่เราจะไปทำอะไรดีนะ
ไปตี
ปุ๋ยคิดก่อนใช่เราจะมาทำน้ำแข็งรสนม ยกไปเลย แม่ปุ๋ยเตรียมบล็อกให้เรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะเทใส่ในบล็อกน้ำแข็งเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เปิดไปหรือเปล่าเขย่าเขย่านิดนึงก่อนโอ้ยต้องระวังคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กๆทำเองไม่ได้นะคะแม่ปุ๋ยทำให้ค่ะ
แม่ปุ๋ยวันหมดอายุอยู่ไหนอะ
จับไว้นะ เดี๋ยวให้ปุ๋ยดูให้ค่ะแป๊บนึงนะคะให้ปุ๋ยเปิดนี้ให้หนูยิ้มก่อน อึ๊บโอเค
เทนะ
ค่อยๆเทค่อยๆเทนะ อีกสักหนึ่งก็น่าจะเต็มละ
หนึ่งกระปุก
ใช่ค่ะ
เปิดแค่นี้ก็ได้นะเนี่ย
ค่อยๆเทลงไปเลย
ง่ายมากเนี่ยเปิดแค่เนี้ย
เยอะ
เปิดแค่เนี้ยง่าย
สีข้นมากเลยกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นเหมือนนมวัวไหมคะ
เหมือนนมวัวเป๊ะๆเลย
น้องหมากินนมวัวไม่ได้นะคะต้องกินนมแพะนะคะ เฮ้ยหนูยิ้มพอดีเลยเหรอคะสองกระป๋อง
เนี่ยเปิดแค่นี้มันก็ง่ายมากง่ายมากกว่าเปิดหมดเลยนะ
ค่ะ ไม่ไปช่วย
เนี่ยอย่างเงี้ยได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค โอเค สีมันจะข้น สีจะขุ่นๆสีเหลืองๆกว่านมวัวนะคะ
ใช่ไหม
เย้โอเค ถือไปแช่ตู้เย็นสีส้มค่ะ
หมดพอดีเลย
ยกไปยกไปยกไป
ดีจัง
เบาๆโอเคอะระวังระวังหนูแย้มอยู่ข้างหลังโอ้ยเกือบไปแล้ว ใส่ได้ไหม ต่อไปแล้วก็รอให้มันเป็นน้ำแข็งกันนะคะแม่ปุ๋ยบ้านนมของซีซี่เลมอนนะแข็งตัวละ
เอาแน่แข็งให้
ไปดูสิ
อันนี้ของยิ้ม
แข็งแล้ว ว้าวสีเข้มขึ้นมากเลยอะ มีกลิ่นเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
หอมปกตินะ
น่าปกตินะ
เหมือนนมแพะ
จะลองมาแกะตรงนี้นะเด็กๆแกะกันเองนะหรือเปล่านะ
พูดพลาสติกสิ
แกะกันได้ไหมคะมานี่มาปุ๋ยแกะให้มา พอมันแข็งอย่างนี้ปุ๊บต้องมาอย่างนี้ชึบบิดซ้ายบิดขวา เอา นี่ไงออกมาแล้วเดี๋ยวเอาให้มันสักแบบสักสี่ก้อนก่อนให้มันลองชิมดูก่อน
ยิ้มแรงเยอะ ยิ้มแรงเยอะไม่พอ
แรงเยอะไม่พอแป๊บนึงได้ไหม ใช้อะไรมาเขี่ยๆมันก็ได้นะนั่นไงลงแล้วพอแล้วโอ้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้5 ก้อนเหรอคะ
สี่นะ
ให้มันลองชิมดูก่อนเดี๋ยวของหนูยิ้มบ้างนะ
หนึ่ง
1 2อุ้ยต่อกันเลย3อีกก้อนหนึ่ง 4ว้าวเป็นตึกเลย แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาไปให้ซีซี่กับเลมอนหนูยิ้มหนูแย้ม
มันละลายใส่ถาดอ่ะไปเร็ว
โอเค ไปเร็ว พร้อมแล้วยังตอนนี้ซีซี่กับเลมอนมารอแล้วเอ้าไม่ทันได้วางเลย <laughs> ชอบไหม อร่อยไหม อร่อยโอ้ยอย่าเลียกล้องอย่าเลียกล้อง
น้ำลายหนูเปื้อนนะ
น้ำลายเปื้อน
สีอุ้ย
ว้าว
มันหักเลยมันกิน
ซีซี่ ซีซี่ ซีซี่
ไม่สนใจ
เพราะมันมีความสุขมันกำลังกินเย็น
เย็นหรือเปล่า
อ้าว เดี๋ยวเพิ่งอาบน้ำใหม่ๆเนี่ยเลอะหมดแล้ว
กินบนพื้น
ไม่กินบนพื้นแล้วกินในนี้ดีกว่า
อุ้ยหูเปื้อนไปแล้ว
หูเปื้อนหมดแล้วเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆ
มันจับ
เอา ดูบีเกิลนะคะจะหูใหญ่หูยาว
มันไม่คิดจะเลี่ยนอะไร
หมดแล้วเหรอ
มันตกใจมันเลมอนอย่าไปกินบนพื้นนะ
ไม่ของตัวเองก็มี เลมอนเหลือหนึ่งก้อนเนี่ยอย่างถ้าอย่างเงี้ยรู้เลยหมดละ เริ่มเลียขอบถาดอาหาร เลมอนหมดเลี้ยงเลมอนเหลือหนึ่งก้อน หนึ่งก้อนตรงนู้น ซีซี่ ดมดม เย้ สรุปแล้วนะคะ
สี่ก้อน
เมนูน้ำแข็งนมแพะของซีซี่เลมอนผ่านฝีมือด้วยหนูยิ้มของหนูแยะกับหนูแย้มนะคะแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเราเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดปากน้องหมาเร็วทิชชู่เปียกอยู่ตรงนู้นมาเช็ดปากให้น้องหมา
สี่สี